คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเที่ยวแหละ แต่กว่าจะได้ตุ้มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีมา
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายากอ้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและเล็มๆฉันค่อยหนักเลงยายแม่รอก ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเกี้ยวแหละ แต่กว่าจะได้ทุ่มเหงื่อในกายไปหลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแฉะทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีแม่
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายากอ้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและเล็มๆฉันค่อยหนักเลงยายแม่รอก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรวันนี้วันอังคารที่ 20 พฤศจิกายน 2555 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรงผมปริญญาศรีสุคนครับ
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
กลับมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันพฤหัสก็จะเป็นคิวของหมอกฎหมายทนายชาวบ้านนะครับ
ครับ สองทนายคุยกันเรื่อง
ซึ่งจริงๆมีหลายทนายนะทนายประธานสภาทนายที่ทนายอะไรนะ
ครับ
นั่นก็เปลี่ยนมือมาแล้วก็มี ที่ยืนพื้นอยู่ก็มีทนายเอ็กกับทนายสุริยนต์
ครับ ครับ
นะครับส่วนทนายปอเนี่ยตอนนี้ถ้าว่างเลี้ยงลูกเดี๋ยวคงมาเสริมทีมอีกทีมัน4ทนายของเราเยอะกว่ากรุงเทพนะจ๊ะ
อะไรเยอะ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 
นะฮะ
ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายนะฮะความรู้
ครับ
นะฮะ แก้การแก้ปัญหานะหรือข้อสงสัยใดๆ
เออ
นะก็รอวันพฤหัส
ครับ
นะครับส่วนวันอื่นเนี่ยเราแย่งไว้หมดแล้ว <laughs> เขาจะมาวันอื่นเราไม่ให้มาแล้ว
เออนะฮะ
นะก็เขาฟังอยู่แล้วแหละนะ
แต่พิเศษวันนี้ก็คืออากาศเป็นไงอาจารย์
อากาศ
ฝนฟ้าครึ้ม
ก็วันนี้ร่องมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะก็ยังมีฝนอยู่โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับจริงๆภาคใต้ตอนนี้ค่อนข้างจะหนักซะด้วยซ้ำนะครับเรื่องจากว่าปริมาณฝนที่
ๆฮะ ครับ อืม
เข้ามาในบริเวณอ่าวไทยเนี่ยนะครับอ่าวไทยเนี่ยจะมี ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกจะมีฝนกระจาย80%แล้วก็มีการตกหนักเป็นบางแห่งตั้งแต่บริ
อืม ครับ
เวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราช แต่อุณหภูมิจะลดลงนะฮะ
ครับ
นะลดลงแล้วก็ทะเลจะมีคลื่น นะก็คาดว่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสัก 2-3 วัน
อืม
นะอีกสัก 2-3 วัน นะพอมันตกอีกเราก็จะบอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสัก 2-3 วันก็จะปล่อยไปเรื่อยเพราะไม่รู้มันจะเลิกตกวันไหน
เออ ฮะ
นะสำหรับจังหวัดเพชรบุรีวันนี้ก็มีฝนตกประมาณ 40% ของพื้นที่พรุ่งนี้จะลดลงนิดหนึ่งนะฮะประมาณ 30% ของพื้นที่
ต่อรองได้ด้วยอาจารย์
ครับพรุ่งนี้จะลดเนื่องจากว่า ถ้ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมันแรงเนี่ยนะฮะมันก็จะพัดลงใต้แต่ประจวบนี่ค่อนข้างจะดีฮะแถวประจวบน้ำยังท่วมอยู่
ฮะ อืม เห็นว่ามีท่วมที่ปราณ
นะฮะที่ปานนะฮะศิลาลอย
ครับ
นะตกหนักที่ศิลาลอย133มิลลิเมตรนะครับ
อืมครับ
นะก็นี้ก็เป็นปริมาณฝนที่ตกขึ้นนะครับ
ครับมีสายทางบ้านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ปัญญาแล้วก็ท่านอาคเนย์ผมเกษมชุ่มแอน
โอ้เป็นไงบ้างครับคิดถึงเลยเรื่องน้ำเนี่ย
ครับครับ
ก็ มาพูดคุยกันหน่อยฮะ
ครับผม
ได้ยินเสียงคุณเกษมเนี่ยอุ่นใจนะฮะ
เรื่อง
สนใจนะครับ
น้ำใน
สถานการณ์น้ำฮะ
ครับ
ฮะเป็นไงบ้างครับ
ก็ฝนตกนี่ก็ทำให้เราเป็นห่วงครับ
ครับ
ว่า
องค์การส่งน้ำเรื่องสามเป็นห่วงนะ เป็นห่วงว่า น้ำในพื้นที่มันเยอะฮะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องก็จะทำนาซะ ก็ต้องปลอมไว้ฮะว่ามันปลายฤดูฝนแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ ส่วนนี้พอเก็บเกี่ยวกำลังจะเก็บเกี่ยว เรียบร้อยแล้วก็หยุดก่อนนะฮะ
อืม ครับ
ครับ
อย่าเพิ่งไปทำนาต่อเนื่อง
ย้ำอีกครั้งอย่าเพิ่งต่อเนื่อง
อย่าเพิ่งทำนาต่อเนื่องนะครับเพราะว่า
ครับ
เรามามีกติกาว่าปีหนึ่งเนี่ยในเพชรบุรีเนี่ย คุณจะทำนาสองครั้ง
ครับ
คือนาปีและนาปลังนะฮะ
อืม
นาปีก็จะสิ้นสุดเนี่ยครับสิ้นเดือนเนี่ย
ครับ
ทีนี้ทางเราก็จะปิดการส่งน้ำวันที่10 ธันวาคม
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นไปตาม ข้อตกลง
ปิดสนิทเลยปิดสนิทเลยทีนี้ฮะ
ครับ ครับ
ฮะ
ใครจะร้องขอนี่ต้องมีเหตุผลเพียงพอนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะเพียงพอเนาะ
ครับครับ
<laughs> นะฮะ
ก็มีอยู่ฮะที่ได้วิ่งดูสังเกตดูก็มีการทำนาอยู่เรื่อยฮะ
ฮะ
ครับ
เพราะว่าคิดว่าเราคงจะให้น้ำมั้งหรือว่าเขาจะขุดน้ำบาดาลมาหรืออะไรนะฮะ
ยังครับ ครับ ครับ
พื้นที่ที่ต้องฟังทางชลประทานเป็นพิเศษแล้วมักจะฝ่าฝืนเสมอ
ครับ ครับ
บอกเพื่อ
เอาไว้พร้อมๆกันนะครับ
นะฮะ
ไม่ว่าในพื้นที่หรือนอกพื้นที่
ครับ
นะครับ
อืม
ในพื้นที่ก็เขตโครงการ 532,000 ไร่เนี่ยฮะเป็นพื้นที่การเกษตรก็ออก
อืม
400,000 ไร่
ครับ
แล้วนอกนั้นจากพื้นที่นอกพื้นที่เราก็ใช้ระบบเดียวกันนะไม่ว่า
ครับ
มาจากอ่างเก็บน้ำแม่ประจันห้วยผากนะครับ
อืมเพราะฉะนั้น
ก็จะเปิด
ให้ฟังสัญญาณจากทางส่วนของชลประทานที่จะแจ้ง
เราจะมีการประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำก็คิดว่า อาจจะสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนธันวาคมเนี่ยฮะ
ครับ
ก็จะแจ้งสถานการณ์น้ำแล้วเราก็จะจัดสรรน้ำกันแต่ละภาคส่วนว่าจะเอาไปทำอะไรกันบ้าง
อืม ครับ
นะฮะแต่ในภาคเกษตรปีนี้น่ายินดีนะครับ
เป็นไงจะเป็นไงบ้างฮะ
เพราะว่าขณะนี้น้ำอยู่เท่ากับอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่าฝนในช่วงนี้ไม่ตกเนี่ย
ครับ
สิ้นปีเนี่ยผมว่ายังวิตกว่าน้ำคงจะต่ำกว่า500 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
<laughs> ตอนนี้มีเท่าไหร่ฮะตอนนี้
พอ ฝนตกปั๊บในช่วงฝนตกเราเหลือน้ำอยู่ประมาณสัก533 ล้าน
อืม
นะฮะ วานพอฝนตกปั๊บเราปิดเลยฮะ
<laughs>
ปิดเหลือ5 ลูกบาศก์เมตรเพื่อรักษาระบบนิเวศไว้
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็เอาน้ำที่อยู่ไซโฟต่างๆอยู่ที่ท้ายเขื่อน แม่ประจันแล้วก็ห้วยผาก
ครับ
ครับ
เอามาใช้
อืม
เพราะฉะนั้นที่เขื่อนเพชรเนี่ยน้ำเต็มเลยนะฮะตอนนี้นะ
ครับ น้ำเยอะนะฮะ
อ่า
เราก็ดึงไว้เพื่อเอาเข้าตามสายคลอง
ครับ
เอาลงแม่น้ำอะไรบ้างตอนนี้สายคลองนี่เรียกว่าเขาแค่ไม่ต้องการเลยเราก็ปิดตามสายคลองเขาทิ้งลงแม่น้ำ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะอาจารย์ถ้าไปลงในแม่น้ำวันนี้สวยมากนะ
ใช่ฮะน้ำแดงเลยฮะ
<laughs> น้ำเยอะ อืม
น้ำลงไป20 กว่าลูกบาศก์เมตรแล้วน้ำแดงเนี่ยมันจะไปฆ่าสไลด์หางกระรอกด้วย
ครับ ใช่ใช่ฮะได้ประโยชน์เยอะเลย
อ๋อใช่
เขามีประโยชน์เนี่ยคือระบบนิเวศของมัน
ครับ
ครับ
เวลาน้ำแดงน้ำอะไรนะฮะ
ครับ
อืม
ก็จะดีฮะก็เกิดผลดีวันนี้น้ำขึ้นมาประมาณสัก3 ล้านเศษ
ครับ
ในส่วนของเขื่อนแก่งกระจาน
เต็มแก่งกระจานนะพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ครับ อืม
แต่เขื่อน แม่ประจันวันนี้ปริ่มล้นเลยครับ
แม่ประจัน
ครับ อ่า
อ่า
99.9%
มีโอกาสปริ่มขนาดนั้นเลยฮะโอ้
ครับ ใช่
ครับ วันนี้ ประมาณสัก42 ล้านนะ
ครับ
ครับ เต็มแล้ว
มันจะล้น 42.2 ล้านนะฮะ
ครับ
เออ
42 ล้าน2แสนวันนี้ปริ่มเลยนะฮะเพราะเราก็ระบายไอ้ที่มัน
ครับ
คือมันเอาเท่าไหร่เอามันเข้าเท่าไหร่เราออกเท่านั้น
ครับ
อืม
นะฮะ
รักษาให้มันอยู่ในระดับสูง
ก็ออกประมาณสัก 10 ลูกบาศก์เมตรได้นะฮะ
ครับ
ครับ
จากแม่ประชันมา
ครับผม
ถ้าเรา เก็บไว้นะครับเก็บไว้ก็เสร็จเลย
อืม
ล้
<laughs> ล้นทันที
นไม่เป็นไรหรอกฮะนิดหน่อยเพราะว่าคิดว่าฝนน่าจะหมดนะฮะ
ครับ ครับ
อ่าฮะ ดูแนวโน้ม
ตอนนั้นพี่น้องที่ฮะ
ดูแนวโน้มนี่น่าจะหมด
หมดฮะยังไงก็หมด
ก็อาจจะหมดวันสองวันนะทีนี้ก็
ครับครับ
ให้พี่น้องชาวที่ อยู่ริมน้ำแม่ประจันนะครับ
ครับ
ก็ไม่ต้องตกใจเราก็จะคุมน้ำอยู่ประมาณนี้ฮะ
ฮะ
คิดว่าถ้าน้ำมันน้อยกว่านี้เราก็มันก็ลดลงนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็10 กว่าลูกบาศก์เมตรนะฮะ
ในสภาพ
คือเอาเลท
ฮะ ในสภาพแบบเนี้ยครับพอประมาณการได้ว่าในปี56เนี่ยตลอดฤดูกาลที่จะต้องเป็นเรื่องของการใช้น้ำเนี่ยคงไม่ประสบปัญหาเรื่องของความแล้งเหมือนกับจังหวัดอื่น
ครับ
ถ้าอยู่ในกติกา
อ๋อในเข ตส่งน้ำนะฮะเขายืนยันในเขตส่งน้ำนะฮะ
ครับ ครับ
เราก็จะสนับสนุนการปลูกพืชเนี่ยพื้นที่ก็ประมาณสัก
อืม
60% นะฮะ
ครับ
มันจะเอา 100% เลยไม่ได้นะครับ
อืม
พื้นที่เราก็จะปลูกได้อย่างมากก็ประมาณสัก
ครับ
1,700,000 ไร่เอ้ย 170,000 ไร่
<laughs>
นะฮะ
อืม
ก็คิดว่าถ้าหากว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำเข้มแข็งนะครับเราก็
ครับ
ทำเหมือนปีที่แล้วอาจจะได้ดีกว่าปีที่แล้วนะฮะ
อืม
ครับ
เพราะปีที่แล้วในน้ำมันจะเหลือปลายปีนี่ก็ประมาณสัก520 ล้านนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เหลือ20 วันนะแล้วก็น้ำมันตอนนี้เราก็ใช้น้ำแม่ประจันกับห้วยผากอยู่
อืม
น้ำแก่งแล้วก็ใช้รักษาระบบนิเวศนิดหน่อยคิดว่าน้ำมันจะขึ้นไป550 ล้าน
ครับ
ครับ
คาดการณ์ว่าคงจะ
ดี
มากกว่าปีที่แล้วก็20 ล้านก็ยังดี
นิด ครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ
ฮะ
ผมดูกราฟแล้วนิดหนึ่งมากอาจจะมากกว่านิดหนึ่งโดย
อืม
ครับครับครับ
ประมาณครับ
ตอนนี้น้อยกว่านะฮะ
ตอนนี้น้อยกว่าแต่ว่าถ้า
ครับ
ตอน
ฝนตกมา2-3 วันเนี่ย
ครับครับ
ครับครับ
อืม
ก็มันไม่ใช้ไง
ฮะมันไม่ได้ใส่
ฮะ
ใช้ในส่วนต่างๆแล้วเราเก็บไว้มันจะทำให้ขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็คิดแล้วปลายปีก็คงจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ
อืมครับผม
ส่วนห้วยผากก็ได้ผลนะฮะห้วยผากก็ประมาณสัก วันนี้น้ำขึ้นไป5-6 แสนนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ขึ้นไป 61-62%
โอ้โห
อืมอืม
ครับ
61% แล้วนะฮะ
ครับ
ก็ยังดีปราณบุรีก็ดีวันนี้ก็เข้าไป50 กว่าเปอร์เซ็นต์กัน
ครับปราณบุรีก็สูงขึ้นโอ้
51% ได้
อืม
ลุ้นกันแย่เลยปราณบุรีเนี่ย
ผมก็ไปแอบดูเขาว่าเขาได้เท่าไหร่แล้วปรากฏว่าเขาได้ถึงขนาด
ครับ
50% แล้วก็ยิ้มแล้วนะฮะ
ครับอย่างเงี้ย
อืม
ทางพี่น้องชาวปราณบุรีไม่ได้ทำนามา3 ปี
ครับ
<laughs>
ปีนี้ก็คงจะได้ทำบ้างนะครับ
ครับ
อืมก็ถือว่าสถานการณ์ในภาพรวม ถึงแม้จะพอไว้ใจได้แต่ก็อย่าประมาท
ก็ต้องใช้น้ำแบบมีวินัยฮะ
นะฮะ
นะขอให้เกษตรกรว่าอย่าเพิ่งไปไถเนี่ยวันนี้ผมยังวิ่งดูทางโน้นนะ
ตรงไหนฮะ
ไอ้ แถวไหนหนองว่าหรืออะไรนะ
ครับ
แถวหนองบ่ออะไรเนี้ยเริ่มเอาเนี่ย
เอาอีกแล้ว
แต่ก็น่าก็เป็นห่วงอยู่แต่ตรงนั้นเป็นที่ลุ่มนะ
ครับ
ครับ
แล้วมันก็มีน้ำในแก้มลิง
ฮะ
นะครับ
อืม
เขาก็ทำไปพอทำไปแล้วว่า มาบ่นนะฮะ
ครับ
บ่นว่า
น้ำไม่พอ
หนอนบ้างแมลงบ้าง
<laughs>
หนูบ้าง
เออ
นกฮะนกกระจาบกินหมด
เชโอครับ
เออ
แล้วไม่จำฮะพวกนี้ไม่จำ แล้วพอทำเสร็จแล้วพอผมไปเยี่ยมไปเยียนแล้วบ่นนู้นไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
ครับ
อืมก็จะทำทำไม
แล้วโรงสีเขาก็กดราคานะฮะ
เออ ฮะใช่
อืม
เพราะนั้นพี่น้องที่เกษตรกรเนี่ยตอนนี้ต้อง มาพัฒนาตัวเองนะฮะว่า
ครับใช่
ถ้าเราเว้นวรรคแล้วก็มันก็บำรุงดิน
อืม
นะฮะอย่างน้อยดินได้พัก
ครับ
ดินไม่เสียมันจะได้ผลผลิตดีกว่า
อืม
จึงยิ่งทำก็ยิ่งจนนะฮะถ้าสามครั้งนะฮะถ้าสองครั้งเนี่ยทำกำลังดีถ้าสามทำสามครั้งมันจะจนเอานะ
ก็ มากมากไปมากไป
เออ
มากไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชดเชยแล้วว่าภัยแล้งหรืออะไรนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
เอาเราก็ คือกบชกบจกบอเนี่ยเขาคงจะไม่ผ่านนะฮะอันนี้ต้องพูดกัน
ครับ ครับไม่ผ่านนะฮะบ้านเราไม่ผ่านแน่
ครับ
ต้องพูดกันเลยว่าเอ๊ะอันนี้มัน นอกกติกานะฮะ
ครับ
อ่า
เพราะนั้นเราต้องไม่มีการช่วยเหลือกันอันนี้ก็จะว่าเราใจไม้สละกรรมไม่ได้นะครับ
ครับ
กติกามีไว้เคารพ
ทีนี้ ครับ
อืมครับผม นี่ใน
จะไม่มีกฎหมาย
อืม
อ่า
นะฮะเราจะไม่ใช้กฎหมายเราใช้กติกา
ครับ
ครับผม
นะฮะอยู่ด้วยใจนะก็
ฮะ
กราบเรียนพี่น้องเกษตรกรว่า
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อืม
ได้สองครั้งนี่เราประเสริฐกับที่อื่นเนี่ยไปดูข่าวเนี่ยที่สุรินทร์ที่อะไรแล้งหยุดเป็นล้านไร่นะฮะ
โอ้แรง เออ ฮะ
เนี่ยเมื่อกี้ดู300ยอดน้ำท่วมหมดเลยแล้วก็เดือนหน้านี่จะต้องเอาเงินไปใช้หนี้เขาแล้ว
เออ
ครับ
เออ
เนี่ยฮะถ้าดูอย่างนั้นแล้วเราจะเกิดความพอเพียงนะฮะ
ครับครับ
อืม
แต่เราไปดูแถวบางแห่งเนี่ยโอ้โหเขาทำตลอดนี่มารวย
<laughs>
ใส่ทองเส้นโตๆเราก็เกิดกิเลสเนี่ยอาจารย์
ก็ครับ ครับครับ
<laughs>
นะแล้วก็ทำบุญมากๆนะ
ครับ
ฮะ
กฐินตอนนี้ไปมีที่ไหนมีบุญอะไรก็ทำบุญนะฮะเพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยยิ่งสร้างบุญให้กับจังหวัดนะฮะ
ครับ
ฮะ
ผมว่างั้นนะฮะเราจะเกิดกุศลในภาพรวมนะฮะ
ครับ ครับ
นั่นสินั่นสิ
หรือยังไงก็ไม่รู้ผมอายุ62แล้วเนี่ยฮะ
ทำบุญ <laughs>
ฮะ
ผมเกษียณมา2 ปีแล้วตอนนี้ดูว่า เราเนี่ยเรียกว่าใจเย็นๆหรือว่าสร้างบุญสร้างกุศลมันไม่ได้เกิดแก่วงญาติเรานะฮะ
อืม
มันจะเกิดแก่
ลูกหลาน
สภาพทั่วไปนะฮะ
ภายหน้าเออ
แล้วก็ผมเห็น เพชรบุรีเราใจบุญมาก
อือฮึ
สปอร์ตสวทเนี่ยฮะ
ครับ
ชวนทำบุญนู่นชวนทำบุญนี่นะ
ครับ
ผมใครมาทำหมดแล้วแต่รู้จักกันนะแต่
เยอะ
ครับ
เออ
รถเรียนลายไม่เอานะรถเรียนไม่เอา
อ่า
เออ
ลายไม่เอาเสริมในทางที่ไม่ดี
ครับ ครับ
มาเลยซ้อมมาให้หมดเลยฮะทำน้อยทำมากเกิดกุศลทั้งนั้นนะ
เออ
ครับ
ดีฮะดีฮะ ครับผม
ครับครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
ก็เรียนเบื้องต้น
ได้
เป็นอย่างนี้นะฮะว่า10 ธันวานะครับย้ำ
ครับผม
สวทเนี่ย
ว่า กติกามีอยู่นะครับ
อืม
ขอบคุณครับมากครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณเกษมชุมแอนครับวันนี้ก็อยู่
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
มีความคืบหน้าไงก็โทรเข้ามาได้
ที่ เสียงเก่งอาจารย์ป่ะ
ครับ
ใช่
บอกให้พูดเรื่องงานเธอไทยยางวิทยาด้วย
โอ้
<laughs> ตัดไปแล้ว
<laughs> คุณเกษมตัดไปแล้ว
ครับ
เออ
ครับ
เชิญ
เดี๋ยวพี่เกษมถ้าฟังอยู่โทรเข้ามามีอะไรนะพอ
วันที่9ศิษย์เก่าท่ายางชุมนุมกัน พี่เกษมก็เป็นหัวหน้านักเรียนอยู่
ครับ
<laughs> วันที่9เดือนไหนนะฮะเดือนนี้
เดือนธันวา
เดือนธันวา
เดือนธันวาครับ
นะฮะทางโรงเรียนทยางวิทยาคุณเกษมชุมแอนโทรมาบอกรายละเอียดอีกทีเมื่อกี้ไม่ได้ถามถึง <laughs> นะฮะขอบพระคุณมากในส่วนของ ความคืบหน้าต่างๆของ